สวัสดีครับ พบกันนะครับ คลิปนี้จะมาดู หุ้น PJW นะครับ จากงบการเงินนะครับ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ หุ้น PJW ก็คือบริษัท ปัญจวัฒนาพลาสติกจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะ หนึ่งบาทยี่สิบแปด นะครับ ลดลงเล็กน้อยวันนี้นะครับ ทีนี้ไปทำความรู้จักนะครับ ไปดูงบการเงินนะครับ หัวใจสำคัญนะ ไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ล่าสุดที่ประกาศออกมา ก็ยังคงทำได้ดีนะครับ ถือว่าเสถียรนะ ทรงๆนะครับ หก สตางค์ เทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราดูที่ตัวเงินนะ หก หนึ่ง หก หก สอง สอง หก สาม หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ตังค์ พี อี สิบ เท่าเราจะได้ประมาณ สองบาทสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะ ที่ สองบาทสี่สิบ นะครับ นี่ก็คือประเมินด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับ จากข้อมูลไตรมาสที่หนึ่ง จากนั้นนะครับ เราก็มาดูภาพรวมเล็กน้อยนะครับ พี อี ตอนนี้เทียบเท่าแล้วก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านะ ก็ถือว่าไม่ไม่สูงนะครับ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ Price per book นะครับ ต่ำหนึ่งยิ่งดีนะครับ Market Cap เจ็ดร้อย ล้าน นะครับ นี่คือลักษณะ Market Cap ซึ่ง หุ้นตัวนี้อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นะครับ สินค้าอุตสาหกรรม ทีนี้เราก็มาดูนะครับใน เว็บไซต์ว่าธุรกิจเขาผลิตภัณฑ์เขามีอะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ ว่า PJW เขาทำอะไรนะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับบรรจุน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เป็นบรรจุภัณฑ์นะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับบรรจุนมและนมเปรี้ยว นะครับ บรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับบรรจุสินค้าอุปโภคบริโภค โอ้โห ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับ บรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับบรรจุสารเคมีการเกษตรนะ แล้วก็บรรจุ นะครับ น้ำสำหรับทำความสะอาดกระจกท่อแอร์นะครับ เป็นต้นนะ นี่คือลักษณะ ธุรกิจเขานะครับ ก็มีลูกค้านะครับ ก็มีหลายแบรนด์นะ นี่คือแบรนด์ที่ใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท PJW นะครับ ชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว ดูจากเว็บไซต์นะครับ ทีนี้มาดูจากงบนะครับ ย้อนหลังบ้าง ปี ห้าเก้า จนถึงปี หกสาม นะครับ สินทรัพย์นะครับ สองพันสี่ สองพันห้า สองพันแปด สองพันเก้า สามพัน ยังคงเติบโต ดูดีทีเดียวนะครับ หนี้สินกับทุนก็ ไม่ได้น่าน่ากลัวนะ ก็หนี้สินค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เทียบกับทุน ทีนี้บรรทัดนี้บรรทัดที่สี่บอกว่าเติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีการเพิ่มทุนนะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ ส่วนผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับส่วนทุนมันควรจะเพิ่มขึ้นนะถ้าจะให้ดีนะครับอันนี้ก็คือถือว่ายังคง ลดลงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อาจจะ ถ้าจะให้ดีนะตรงนี้ต้องกำไรสะสมต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ ถือว่ายังคงเท่าเดิมนะไม่ลดก็บุญแล้วนะครับ รายได้เองเป็นไงรายได้เองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าบรรทัดที่สามเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยก็จะ เยี่ยมยอดเลยนะครับเพราะตรงนี้อาจจะมี นิดนึงนะครับที่ ที่จะให้ดูดูดีก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้หนึ่งศูนย์แปดหกอันนี้ก็หนึ่งศูนย์ หกหนึ่งนะครับผ่านมา สี่ปียังเท่าเดิมนะครับ เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากปีก่อนๆนะครับ แล้วก็มีบางปีปีหกหนึ่งขาดทุนด้วยนะครับขาดทุนไปสิบเอ็ดล้านนะ แล้วก็ ไตรมาส ที่หนึ่งไตรมาสนี้ก็คือกำไรสามสิบสี่ นะครับถือว่าสามสิบล้านนะครับถ้าเราสี่ไตรมาสเราก็น่าจะได้สัก ร้อยกว่าล้านนะครับก็ถือว่า ดูดีทีเดียวนะครับถ้าถ้ามันยังคงรักษากำไรได้ดีนะครับไปเรื่อยๆทุกไตรมาสนะ แต่ถ้าเราดูจาก ย้อนหลังนะ นะครับ บาทสิบตังค์ หกสิบตังค์นะครับแล้วก็สองบาทห้าสิบเพราะราคาค่อนข้างผันผวนนะ นิดหนึ่งนะครับผันผวนนิดหนึ่งเพราะก็คาดการยากเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ นิ่งๆนะครับอันนี้กระโดด พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็น ดีแย่นะครับแล้วก็แย่แล้วก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นหรือเปล่านะครับลักษณะของเป็นวัฏจักรนะครับ แต่ถ้าดูผลิตภัณฑ์เขาแล้วนะครับมันน่าจะ ผมว่ามันน่าจะดีนะมันไม่น่าจะผันผวนขนาดนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าวัตถุดิบนะครับพลาสติกต่างๆนะ ราคาอาจจะ ผันผวนไม่แน่ไม่นอนหรือเปล่านะทำให้กำไรตรงนี้ นะครับค่อนข้างที่จะ กระโดดไปกระโดดมานะครับ แต่หุ้นตัวนี้กำไรสุทธินะครับค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่า อยู่แต่แถว สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับบางปีขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับแสดงว่าคู่แข่งอาจจะเยอะนะครับคู่แข่งเยอะก็เลยทำให้กำไรบางนะครับ หุ้นหุ้นที่น่าสนใจกำไรตรงนี้ควรจะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผมจะชอบหุ้นที่ กำไรสุทธิตรงนี้นะครับ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ Market Cap เจ็ดร้อย ล้านนะครับเทียบกันกับ ส่วนทุนก็ถือว่าถูกแล้วราคานี้ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ต่ำแล้ว เพราะต่ำกว่าพื้นฐานนะดูจากหุ้น นะครับจากงบ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของ Free Float ครับ Free Float ก็ ไม่เกินห้าสิบก็โอเคนะครับ แล้วก็ กำไรสะสม ยังคงโอเคสี่ร้อยล้านนะครับ เทียบกันกับปีก่อนๆก็ถือว่าทรงๆนะครับ ยอดขายเองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ค่าเสื่อมหักเยอะหน่อยปีนี้นะครับจากปีก่อนสี่สิบหกล้านปีนี้ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ กำไรสุทธิก็เลยยังคง รักษาระดับนะครับยังดูดีอยู่ จากนั้นนะครับเราก็มาดูจังหวะนะครับจากกราฟเทคนิคนะ นี่คือกราฟเดือนครับ indicator นะครับมันก็เคยต่ำมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ดึกขึ้นไปแล้วก็ลงมาต่ำกว่า low เดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหุ้น กลุ่มปิโตรเคมีพลาสติกต่างๆนะครับมันราคาอาจจะ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ถ้าว่าดูจาก indicator นะ นะครับมันก็ลงมาต่ำแล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนโซนสะสมนะ โซนสะสม แล้วก็แนวต้านนะครับแนวต้านก็คือเส้นสี เขียวนะครับตรงนี้ บาทแปดสิบ นะครับนี่คือแนวต้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะแนวต้านค่อนข้างแข็งนะครับ บาทแปดสิบแบบเก้าสิบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากกราฟก็คือเป็นโซนซื้อนะครับ แล้วถ้ามองจากพื้นฐาน เราก็ อาจจะได้พื้นฐานตั้งแต่หกสิบตังค์ นะครับจนถึงสองบาทห้าสิบ นะครับนี่คือคิดกว้างๆแต่ถ้าเอาเป็นปีปัจจุบันนี้นะครับหกสตังค์นะครับอย่างที่บอกก็คือสองบาทสี่สิบนะครับ บนสมมติฐานนะว่าไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่ต้องได้กำไร หกตังค์นะครับต่อไตรมาส นี่ก็คือบนสมมติฐานนะครับทุกอย่างเราต้องวางสมมติฐานนะครับ มันอาจจะเป็นดังที่เราคิดก็ได้หรือถ้าไม่เป็นดังคิดเราก็ต้องมีแผนรับมือนะครับเวลาเราจะซื้อหุ้นหรือจะขายหุ้นนะครับ ก็ต้องคิดให้ รอบคอบเสมอนะครับ มันอาจจะไม่เป๊ะนะไตรไตรมาสถัดไปมันอาจจะกำไรลดลงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทำให้พื้นฐานก็ drop ลงมานะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เราดูเป็นข้อมูลนะไว้เป็นข้อมูลแต่ว่า ถ้ามันแพงเยอะเกินไปอย่างนี้นะครับเราก็แนะนำหลีกเลี่ยงแต่ถ้ามันก็ พอซื้อได้กำไรลดบ้างเราก็ ไม่น่าเกลียดอย่างนี้เราก็โอเคนะครับยอมรับได้ในที่นี้ถ้าเรามองจากสินทรัพย์กับ Market Cap ก็ ถือว่าต่ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะซื้อราคาแถวนี้ก็ไม่ได้ว่าจะน่าเกลียดนะครับแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราเจอหุ้นที่ ต่างกันเยอะๆเช่นสินทรัพย์ สามพัน นะครับ Market Cap สามหมื่น อย่างนี้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหุ้นแบบนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูอย่างนี้แล้วก็ถือว่าหุ้นตัวนี้ก็ ถ้าเราพอใจปันผลนะครับ แล้วก็รับกับราคาที่มันสวิงไปสวิงมาได้แล้วก็โอเคนะครับหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่า น่ากังวลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคานี้ก็ถูกมากแล้วนะครับ นะครับ ก็ถือว่า ต่ำกว่าทุนด้วยซ้ำนะครับ แต่แค่กำไรมันอาจจะบางไปสักหน่อยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือบางปีก็ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ